สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องเรื่องสั้นคลายเหงานะคะ
ไม่ร้องหรอก
ที่เห็นนี่ก็คือ
อุ้ยมันนาวามันคาบนะ
หลังบ้านแอดมินเลยค่ะ เขาจับงูได้เนาะ
หกนะ
งูตัวใหญ่มากเป็นงูเหลือมนะคะพี่ๆเขา
ตัวมันใหญ่น่ากลัวมากหลอนเลย
ดูหัวมันดิ
ลง เขาเรียกอะไรอะไอ้โง่ดักปลาใช่ไหมอะ
อุ้ย
มันจะสู้แรงมัน
แต่มันไม่ได้ปลาสิคะทุกคนค่ะ
อียา
มันได้งูเหลือมตัวใหญ่มาก
เต่า
ก็เลยต้องเรียกกู้ภัยมาจับน้องไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะทุกคน
มันกัดหางตัวเองแน่เลยพี่เต้ยว่าน่ะ
มันใหญ่อะ
ก็มี
ใช่
คลิปมาให้ดูนะก็ดูกันไปเพลินๆนะทุกคนค่ะ
มันน่ากลัว
อย่าคิดอะไรมากเนาะ ไปดูคลิปกันได้เลยค่ะ
งอหัวน่ะ
เต่าไปไหนหมดแล้วเต่ามีสองตัวไม่ใช่เหรอเออ
นี่อยู่นี่
ปล่อยเลย
มีกระสอบไหมอะ
ใส่ได้หรือเปล่ากระสอบอะ
เออดิ
กระสอบก็กลัวจะใส่ไม่ได้เนาะ
ไม่เรา
กระสอบมันใส่
ไม่ได้
ไม่มีที่ใส่ด้วย
ไม่ได้
ที่พี่บอกว่าใหญ่กว่าขาใหญ่กว่าขาเราอีกอะ
ต้องเป็นถุงใหญ่กว่านี้แหละ
อ้วนกลัวไหม
มาสิมาสิเอาไปกินเปล่ากินเปล่า
ไปอยู่ที่อื่นนะ ไม่ต้องกลับมาแล้วนะ
ไปไงก่อนตอนนี้
ไปไงก่อนตอนนี้
เอารถพยาบาลมาด้วย
ปุ๊บ
เริ่มเทิมเลยอ่ะ
มันต้องไปกินปลาแน่พุงมันเป่งๆช่วงๆนั้น
ไม่รู้
ปลาไม่มีเท่านั้นพี่ในนี้มีแต่ปลากระดีไม่กี่ตัว
เห็นมัน มันมีปงเป่งๆเห็นไหมเป็นป่องๆเห็นไหมเออมันมีช่วงป่องๆอ้วนๆอยู่
นี่อ่ะ
มันต้องแกะปากหน่อยพี่ปากนี้ใช่ปะ
ได้หมดพี่สองฝั่งได้หมดเลย
เอาฝั่งนี้ฝั่งโน้นโดนมันล่อแน่เฮ้ย จริงโดนมันล่อแน่นอน
มันดุนะเนี่ย
ดู
ไม่เคยเห็นงูหลามงูเหลือมดุตรงนี้ทำไม
อันนี้น่าจะหลามนะ
ใช่ไหม
ลายพรมไหมนี่เขาเรียกนี่
ดูหัวเออใช่หลาม
เฮ้ยปล่อยไหนเนี่ย
ลายพรมนี่
ฮะเจ้าฟิล์มจะไปปล่อยไหนเนี่ย
โอ้ไม่รู้
ไม่รู้เลยเหรอ
เออก็ไม่รู้จะไปปล่อยไหนมันใหญ่เกินอะ
ไม่ได้คิดเลย
นี่
ที่พี่บอกว่าอย่าเท่าขาพี่เขาจะไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้ใช่ไหม
คลองชัยก็ได้ ตรงคลองชัยมงคลก็ได้นะ
แต่ต้องแบบว่าที่ไม่มีบ้านอะไม่งั้นนะผมโดนไอ้นี่
ใกล้ๆบ้านใหญ่
มันโทรไปแจ้งอีก เอางูมาปล่อย
มัน มีรับตาอยู่นะ
ทุกทีพี่เห็นพี่จะไม่รู้สึกขนลุกอะแต่ว่าเนี่ยพี่รู้สึก
ยายจับ ไม่ให้มุดเข้าไปจับคอ
มึงก็ไปสิ กูให้มึงไปด้วยอะ
มันใหญ่ด้วยนะ
จะ
มึงเอาแรงมันไหวปะเนี่ย
ตัก
เออมันใหญ่นะ
มันแรงเยอะมากเลยนะ
เพราะมันยังเปรียวอยู่มันสู้อ่ะ
มันดุด้วย
ดูว่าดิเมื่อเช้าผมว่าจะนั้น
เดี๋ยวมาตัก
อย่างเปรี้ยวเลยพวกอ่ะ
ห่างมันติดไอ้นั่นอยู่ออกไหม
ใช่มันพันอยู่ตรงนั้นเลย
เฮียโหมันใหญ่เกิน
โอ้รัดเลยเออ
ใหญ่ห่างนี่
โอ้ยช้า
โอ้มือตอนเดียวจับ
อีช้า
อ่ะ
จับท้ายไว้จับท้ายไว้
นิวยายมีกระสอบใหญ่ๆไหมลูก
อุ้ยเต่าน้อยด้วย
มีไหมขอกระสอบใบหนึ่งขอกระสอบใหญ่ๆเลย
ใช่
มันติดตรงไหน
หาง
น่าจะหาง
ตรงหางวะ
เอ็งก็เอาตัวมันออกมาก่อนแล้วค่อยตัดตรงหาง
เฮ้ยออกแล้วออกแล้ว
หลุดแล้วเหรอ
หลุดแล้วลากได้เลย
โอ้ย
หนักโอ้โหหนัก
หนัก
อ๋อนี่อ่ะนี่อ่ะติดตรงนี้
นี่ติดนี่ติดตรงนี้ตรงนี้เชือกนี่นี่ตรงนี้
ไหน
นี่เนี่ยเชือก
ตัดเส้นหนึ่ง
นี่มันติดตรงนี้เมื่อกี้
ไม่ใช่นี่นี่นี่มีเชือกล้างตัวอยู่นี่กลางเนี่ย ต้องไปตัดไว้เนี่ยเนี่ยนะ เนี่ย
เส้นหนึ่ง
เส้นเนี้ย
แม่เอามีดเล็กมาดิ
ทีม ไม่เสียสละให้
ทำไม
ไม่เอา
เอ้า
กรรไกรตัด
เดี๋ยวพี่จะช่วยจับ
มันไม่มีถุงใส่อะสิจะเอาอะไรใส่ไหมมันล่ะ
เฮ้ยตัวมันยังใหญ่เลย
ไม่ได้ถุงมือ
ไม่ตามจริงอะเราต้องร
กระสอบเนี่ยกระสอบเนี่ยใส่ได้ไงกระสอบเนี่ย
อกระสอบมาก่อนนะ
ได้ไหม
เทของออกได้น่าจะได้
ออกแล้ว
มันต้องอีกเส้นหนึ่งนะ
ไม่หลายเส้นเลย
มันพันมัน
อ๋อมันพันปมนี่ปมเชือกเรา
ติดตมเชือก
นี่
โอ้
ใหญ่จัด
นู่นกระสอบใบอันนึง
ไป
ใหญ่กว่าขาเราอีก
อยู่ที่ปลอดภัย
เฮ้ยไม่
โอ้หลายเมตรแล้วเนี่ย
นั่นออดิโอถุงมาให้แล้วเปล่าเอากระสอบมาแล้ว
3 เมตรได้ปะ
สี่
ฟิล์ม
เกือบ4 เมตรอะ3 เมตรได้อะ
ไม้เหยียบห่างไหมเหยียบห่างไหม
ไม่
กลัว
ให้คนอื่นช่วย
มันใหญ่มากอ่ะ
เออนี่ไง
โอ้โหโคตรหนัก
หนักไหมพี่